เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีสุหม่องสุบอนสุแก่สุมุมเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพอกันที่เราละครับกับบ่าวแดกได้เพียงเด้อบ่าวแดกมาเลยพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้ ได้นกกินมาฝากพี่น้องโหดพี่น้องมื้อนี้ขอโหดเด้อพี่น้องเด้อตับ ตับหมู ตับหมูสดๆพี่น้องมื้อนี้ สิกินตับหมูสดๆกับบักไข่หลังเพิ่นอัน อัน <coughs> บ่าวเกือบเพิ่นเพิ่นแถมให้พี่น้องมันว่ามาลองกินเบิ่งเนาะบ่าวเกือบก็คือ บ่าวเกือบ Channel เนาะพี่น้องเนาะเอามาลุยกันนะห้องเนาะพี่น้องเนาะ มาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องลืมก่อนอื่นขอเติมน้ำยาก่อนพี่น้องเด้อมันก็เป็นกินสีอืมขออนุญาตที่เราได้พี่น้องเด้อ จะเป็นสีจังสีเลยเอา อืม เอาจังน้อยพี่น้องเพราะเป็นกระใส เพราะอย่ามันข้าวไหมพี่น้อง <coughs> เขาเนี่ยบากขั้นไว้พี่น้อง เว้ย คือเขาพี่น้อง <coughs> สารคามนำบะตองไม่พี่น้องเนาะ อย่าเก็บทอง มาเอาบัดนี้พี่น้อง หั่นเลยหั่นเลยหั่นเลย ขออยากหั่นเป็นมึงพี่น้อง อืม บ่เคยลังกับเสียบดิพี่น้องเด้อเบาเด็กก็มากินอยู่เด้เอาเอาลงฟังก่อน มาพี่น้องมา อืมผักเข้าก็ตามภาพเนี่ยเลยพี่น้องเด้อมีผักหอมผักหนึ่ง เอาขึ้นมากลับกันนะ อืมอืมหมายเพิ่นเห็นน้ำเนี่ย อืมเอา คำเรียกมันยังไงนี่ มันแค่หลังเนาะ มึงอะไรพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บอยู่ หากคนบ่เคยกินกับยากินนะพี่น้องเด้อมันกับบางคนมันก็เรียกของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้อง มา อืม บ่ได้แค่แก้วสมได้พี่น้องเด้อ แก้วสมสม ตับหวานของมันเนี่ย อืม พี่น้องเบิ่ง อืมหวานดีพี่น้อง เขาท่าขนาด เอ้าเขาห้องอยู่ใส่พี่น้องกินเนื้อเผาจะค่ำกันพี่น้องเลย เดี๋ยวไหว้ทองโอ้กินของก็ ซอยจูตับ ก็ข้าพ้นแล้ว ป้าถั่วตอนหนึ่งเนี่ย อ๋ออ๋อพี่น้องเด้อเดี๋ยวหั่นไม้พี่น้องเด้อมันไงหลายมันกับบ่เป็นแต่เบิ่งนะพี่น้องเนาะ มันโหดเกินไปโพด อืม อืม ถึงมาเครื่องกิโลพี่น้องเด้อ กินบ่เป็นสังเกต ขออนุญาตเพิ่นบ่กินดิบกินได้กินเนี่ยกินไข่ได้มั้งเด้อ ผู้เพิ่นบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยหลายๆเฮามากินให้เบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความบันเทิง เอาลุมือลุมือลุมือโอ้ยเนาะบ่มีหยังสอนจับเอ้าบ่มีหยัง อืม อืม เอามามามาเจ้าของเขียงเพิ่นมาเลยพี่น้อง มาเบิ่งตับเจ้าของกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงเบา
นั่น ตับมาลองเบิ่งมา
สวัสดีครับผม
มาเจ้าของเขียงมันนะครับบ่าวเกือบ channel ได้บางเรื่องเอา
โอ้สวัสดีครับเสริมกำลังไหม
เติมลังเอาลุยเบิ่งกันนะเป็นไงเจ้าของเนี่ยเอากล้าบ่
เนี่ยวาย
เจ้าของเขียงเนื้อหมูมันนะ
ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคก่อนได้ไหม
เอาโอ้เนี่ยรับข้าวบ่ เอาเอาเอามามามา
เป็นไงเบา
เฮ้ยหวาน
คือคือ
หวานจ่วย
มันกับหวานอยู่แต่มันสิบ่คือตับงัวเลยเนาะ
อืมคนละรสชาติกัน
ครับขอขออนุญาตด้วยครับผม
บ่าวเกิดพี่น้องมาอยู่ข้างหลังบีเพิ่งเห็นกล้องบ่เนี่ยอืมเป็นไง
สวัสดีครับผม
สโลแกน
โอ้ แซ่บคือเขา
แต่เก่าลุย
เอา
ฝาก
ต้นไงเนี่ยบ่เนี่ย
เรียกแต่
เดี๋ยว
ฝากช่องน้องไปได้พี่น้องเด้อบ่าวเกิบบ่าวเกิบ
ครับสวัสดีครับ
channel พี่น้องเจ้าของเคียงเนื้อเนี่ยเคียงหมูเนี่ยพี่น้องเอารอบมึงน่ะหมูเจ้าของกินมึงกันน่ะ
มือหลังอย่าภาพอย่าภาพไปเอาอ่อนแง่ๆมากินอยู่
เป็นไง เอาได้การ
ครับ เอาเลยนะครับผม
ให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งน้ำได้ไหมเว้ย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 
โอ้ตอนสี่คูณสี่เนาะเขาว่า
อืม เอา เป็นไงนี่พักแต้มเข้าไป เป็นไงผ่านบ่ตับเจ้าของหมูเจ้าของ
เจ็บคือเก่า คนมักเนาะ
อืม มาพี่น้อง
บักขลังตอนนึงเลยวะ
ได้เลยซอยมาให้เลยได้นี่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 
เดี๋ยวใช่หรอวะ อืม
นี่เอาตอนนี้ตอนปลายมันยังแซ่บนี่ตอนบักกะลังเนี่ย
เอาสูตรเบาเด้อ
ครับครับเอาเอามา
ตอนตอนเดียวก็เอา
เอา
อืมอย่ามาหยาดกินเด้อ
บ่ญาติ
ไม่ได้หยาดเด้อ
เออ
โอ้คือหล่นมือเนาะเนาะ
โอ้ทำไมรุดมือแต่นอเนาะ
โอ้หิวหิว
อืม
อืมบักขลังเอาเด้อ
เอา
อืมอะไรนะ
เป็นไงผ่านบ่ แก้วเสียบบ่ แก้ว
แก้วส้มนี่
อืม
มันเข้ากันกับหมูดิ
แม่นเกี๊ยวสมตรงนี้เกี๊ยวสมเลยพี่น้องเด้อ
งั้น มันนี่เอาบักเทียมเด้อ
อืม เอาเอาเอานี่พี่ทั้งนี่บักกระเทียม
กินเบอร์เดวาเด้อเนี่ย
โว้ยบ่ว่าดอกเอากิน
ไปแล้วครับเบา
เอาซ้ำเนี่ย
แม่นผมจะไปล้างของหมูอีก
โอเค ครับครับขอขอพวกเรานะ
ครับครับขอบขอบคุณครับผมครับครับครับ
ครับครับครับฝากกดติดตามเล่านำเด้อพี่น้องเด้อมาต่อกันเฮาเอามันกินเบิดอีหลีตัวนี้แม่ เฮ้ยมา มาพี่น้องมา ตับต่อเฮากินตับต่อ เพิ่นเรียกให้ย่างดีเพิ่นเรียกตับต่อให้เลยพี่น้อง อืม เอาเนาะพี่น้องโทษโทษขอโทษขอไป อืม อืม โอ้หวานจ่วยพี่น้อง อืม อืม แต่ละตัวเนี่ย สะใจ อืม อืม พี่น้องเลย คักขนาด ตับหวาน สดๆ อืม อืม ตับข้อกันพี่น้องเลย กินมาแค่หลังกันพี่น้อง ไข่มาแค่หลัง นี่ มาแค่หลังก็สีแสบๆ อืม มาแค่หลังก็สีกึดๆพี่น้อง นี่ อืม ไข่หลังก็คือกะจี้แล้วกะจี้หมูสดๆพี่น้อง ก้อยกระคักนี่เป็นอะไรก้อยก้อยสิบก้อยดิบๆนี่ ก้อยมาแค่หลังอืม เอาเอาพ่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอย่าให้ข้างในมันแตกเลยพี่น้องเด้อมันแตกแล้วมันจะไม่กิน เอากินแล้วข้างๆมันเนี่ยแหละ พอ อืม แซ่บคักมื้อนี้พี่น้องตับหวานกับบักไข่หลัง มากินเพราะเป็นสังเขปแล้วพี่น้องเนาะมากินให้เป็น กินให้เบิ้งว่ามันกินได้กินแซ่บคือเอาล่ะครับพี่น้องเด้อ มันก็บ่ต่างกับเนื้องัวตับงัวตับหยังดอกพี่น้องตับนี่ก็ได้เอา พอเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกจะขอตัวลาไปก่อนได้เพียงเด้อ โอ้อิ่มด้วยดิคันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมมาได้ก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวแดกสิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อฮื้อเฮ็ดหยังสู่กินกระถาเบิ่งได้เพียงเนาะสำหรับมื้อนี้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ อืมคักด้วยพี่น้องตับหมูก็ได้แจ๋ว